สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่างคุยแม็กนะคะ วันนี้เป็นตอน แปดสิบสามจุดหนึ่ง ค่ะ วันนี้เราอ่านรายการกันคืนวันอังคารที่ ที่เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเก้า
เก้าปะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ โดยมีส้ม แอดเมนแอนเซสค่ะ
เอก at eakiros ครับ
จริง at grievist ครับ
ท็อป at mikan_0 ครับผม
อ่า ตอนจุดๆกลับมาอีกแล้ว
อืม
อืม
ตอนจุดกันมาอีกแล้ว ตกลงตอนจุดมันคืออะไรเนี่ย
ตอนตอนตอนที่พี่หงไม่อยู่
ตอนที่พี่หงไม่อยู่ยาว
อ๋อ
อืม
ๆ เราก็ถือโอกาสอัด
อืม
<laughs> ตอนสั้นๆ
เรียกกระแส
เรียกกระแส เรียกได้เปล่าไม่รู้นะ
เราก็ติดตามติดตามชีวิตพี่หงผ่านทาง Facebook และ Twitter อยู่นะ
อืมมีมีมีใครสน
พี่หงถอยถอย
โบ๊ทสาวลิง
ฮะ
สองเอ้ยสาม
อ๋อใช่ ใช่โบสสามตลกมากเลย มีคอมเมนต์จากพี่นกด้วย
คิดคิดว่า
ไม่รู้ว่าพี่หงสอยอะไรมาบ้างเนี่ยนอกจากโบส
เอ่อก่อนหน้านี้มีไออะไรนะโคมแคส
อ่าใช่ผมแคส
อ่าผมผมผมแพ้นี่ห่างจริง
แต่จะว่าไปก็อยากได้อยู่นะ หรือเราจะเปลี่ยนทีวีต้อนรับดิจิตอลทีวีดี
ก็ ส้มไม่ต้องคิดมาก คิดว่าสักพักพี่นกคงเอาของพี่หงมาชั่งกิโลขายเป็นกิโลอ่ะเราก็ไปรอขายกันตอนนั้นดีกว่า
อ๋อ ไปคิดกับโชคเลย
รอรับรอรับ
ใช่ เซ้งต่อฮะ
อ๋อ นึกว่าจะเอามาประมูลในงานช่างคุย
โอ้โห
โอ้
โอ้
พี่หงบอกว่าขอใช้ก่อนอะไรเงี้ย
อืม ราคาเริ่มต้น
อ่ะ ก็ ไหนๆก็เรามาจุดแล้วก็ มีข่าวอะไรที่มาจุดๆกันบ้างเอ่ย
ข่าวข่าวจุดๆอันแรกก็คือ อันอันนี้มันเคยมีมันเคยมีในไทยไหม
อืม
หึ
เคยมีใช่ไหมไอ้ Kitty Kitty ที่เป็น ของเล่นแถมกับ Mcdonald อ่ะ
อ๋อมีมีมี
นี่ ช่วงก่อนเป็นเซตเลยนะที่ว่าเอ่อจะต้องไปตามล่าซื้อบางบางโมเดลเอ้ยบางรุ่นไม่ใช่บางโมเดล
มี
<laughs> บางรุ่นมันจะขายเฉพาะแบบ
อืม
ตอนกลางคืนรู้สึกตอนนั้นจะเป็นแม่มดปะใส่ชุดสีดำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม เออกระดูกกระดูก
เออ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 อ๋อกระดูกใช่ฮาโลวีน
อืม
นี
อ่ะ
่
ข่าวนี้ก็เกี่ยวกับ Kitty นะครับข่าวนี้ไปอ่านเจอมาจากเว็บ The Card นะครับ ก็คือว่าทางสิงคโปร์ครับออกตัวของเล่น Kitty ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ครั้งแรกที่ออกที่สิงคโปร์เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับทำเอาเว็บ Mcdonald ของ ของสิงคโปร์เนี่ยล่มนะฮะเพราะว่าคนสนใจกันมากนะครับเพราะว่า ทางสิงคโปร์เนี่ยเขาเล่นขาย bundle นะฮะ เพราะว่าเขาขาย bundle แบบว่าไอ้ Kitty หกตัวเนี่ยที่เป็นฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี Hello Kitty นะครับเขาจะเอา Kitty ไปคอสเพย์เป็นตัว character ยอดนิยมของซาริโอหกตัวครับ กบเคโล แล้วก็ตัวไอ ตัว My Melody นี่เขาเขาเรียกมันเป็นอะไร มันเป็นหมาหรือเปล่า มีใครจำได้มั้ง
ไม่เคยรู้เลยว่า My Melody เป็นหมา
ไม่ไม่แน่ใจไงว่าเป็นหมาหรือเปล่าจำไม่ได้
มาไม่ไม่ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวเช็คให้
ไม่หมาก็กระต่ายอ่ะ อืมแล้วก็มี
มันต่างกันมากเลยนะหมากับกระต่าย
มีโอ มีโอซารุมองคิจินะครับ คงจำกันได้มั้ง ปอมปอมปูลินนะครับ แล้วก็ทักทักซิโดซัง แล้วก็ทักซิโดซังนี่เป็นเพนกวิน แล้วก็มีแบดแบดมารูเพนกวินหน้าตากวนประสาท นะฮะ ก็ทั้งหกตัวเนี่ย ทางสิงคโปร์ขาย bundle ครับ พร้อม certificate มี มีนอกจากมีใบ cer แล้วมี มีซอง ไม่ใช่ซอง เป็นกรอบสำหรับใส่ cer แล้วทั้งหมดเนี่ย ทั้ง cer ทั้งหกตัวเนี่ย จะถูกบรรจุอยู่ในกล่อง Protective Case นะครับ ทางสิงคโปร์ขายชุดนี้ในราคา แปดสิบ ดอลลาร์สิงคโปร์ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สองพัน บาทนะฮะ ก็แย่งแย่งกันซื้อกันแบบว่ากระหน่ำครับ จนแบบว่า ไม่ไหวแล้วอ่ะ คนด่ากันเละเทะ ทางสิงคโปร์ก็เลยเปลี่ยนแผนครับ มาขายตัวละ ห้าจุดเก้าห้า เอ้ย สี่จุดเก้าห้า สัปดาห์ละตัวแบบที่ Mcdonald ไทยทำบ่อยๆนะฮะ ก็ใครสนใจก็ลองบินไปกินสิงคโปร์ทุกอาทิตย์เก็บทีละตัว
ไม่ไหวมั้ง
คิดว่าพี่บอยโก คิดว่าพี่บอยโกจะไปไหม
ไม่รู้
พี่บอยโกก็เป็นแฟนพันธุ์แท้นะ
พี่เขาพี่ พี่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่บอยโกมีครบทุกตัวนะครับที่บ้านอ่ะ
โอ้โห
ของเล่นแม็กอ่ะ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นสิงคโปร์ไม่น่าสิงคโปร์ไม่น่าไกลเกินเอื้อมจ้ะ
ไม่มีตัวไหนไม่ครบนะครับ
โอเคส้มเช็คให้ละเรื่อง
อืม
My Melody My Melody เป็นกระต่ายนะคะ เป็นกระต่ายที่ จะใส่เหมือนฮู้ดอะสีชมพู
อืมหนูน้อยหมวกแดง
คลุม ใช่ใช่คลุมหูเอาไว้ จะว่าไปซาริโอนี่ก็มีมีอะไรนะมี
อืม
character ออกมาเยอะมาก ซาริโอถ้าดังสุดก็น่าจะไม่พ้นตัว Hello Kitty
อืม
แล้ว แต่ทีนี้ว่า ไอ้เจ้าเจ้าหมีลีลาคุมะมันจะเป็นอีกสายหนึ่งใช่ไหมอารมณ์มันเหมือนพวกมาเวลกับดีซีอ่ะ เจ้าตัว character น่ารักน่ารักอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ลีลาคุมะไม่ได้ลีลาคุมะไม่ได้อยู่ซาริโอ
ซานเอ็ก ปะ
ใช่
ไม่ไม่ก็ก็
ลีลาคุม
อยู่อยู่อีกเจ้าหนึ่งเหมือนจะชื่อซานเอ็กซ์ปะ
หืม ใช่เหรอ
ไม่ไม่มั่นใจมือเหมือนกันเพราะว่าคือเมื่อก่อนก็ไม่เคยสนใจอะค่ะว่าเจ้าพวก character น่ารักเนี่ยมันมีมาจากค่ายไหนอะไรยังไงบ้าง แต่ก็เหมือนเห็นผ่านๆตาว่ามันจะมาจากสองค่ายใหญ่ๆอันหนึงซาริโออีกอันหนึงไม่แน่ใจว่าชื่อซันเอ็กซ์หรือเปล่าซึ่งลีลาคุมะจะจะอยู่ฟากนั้นอยู่ เห็นแล้วนึกถึงไอ้นี่ไงมาเวลกับดีซีอ่ะ
ใช่แฮะซานเอ็ก
คนไม่ติดตามแล้วมันจะสับสน อืม
แต่ต้องบอกว่า เออซาริโอกับ ตัว ลีลาคุมะเนี่ย มัน มันจะเป็น คนละกลุ่มเป้าหมายกันนะ
อืม
อืม ก็คือว่า
ถ้าซันเอ็กจะเป็นกลุ่มไหนอ่ะ
คือคืองี้ ตัว ตัวซาริโอเนี่ยเป็นสินค้าที่ทำออกมาครั้งแรกเนี่ยเป้าหมายคือขายเด็ก
อืม
อืมในขณะที่ลีลาคุมะเนี่ยซึ่งออกแบบโดยคุณอากิคอนโดเนี่ย แก มีเป้าหมายเลยว่า กูจะทำมาสคอตมาขายผู้หญิง วัย
อืม
ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า แล้วก็แบบว่าไปทำ
วิ
research มาจนออกมาเป็นลีลาคุมะ
อืมเออแต่ก็จริงนะ อีกตัวหนึ่งที่ดังของของ Sun X ก็ทาเลแพนด้า จะว่าไปอ่ะ พวกทาเลกับลีลักเองก็ไม่ใช่เด็กเล็กๆนะที่ที่จะกรี๊ดเป็นพิเศษ เออจริงด้วยไม่เคยสังเกตเลยแฮะ
ลูกสาวผมชอบนะครับ
อันน่ะ
แสดงว่าลูกสาว
ทาเลแพนด้าหรือว่าอะไร
ลีลาคุมะ
ฮอริลักคุมะ
แย่ลูกสาวกูยี่สิบแล้ว
โตโตเต็มวัยละ ไม่ใช่
นึกว่าไปทำท่าทาเล่แพนด้าให้ลูกสาวดู
อืม
ซะงั้นน่ะ
นอนกลิ้ง อ่ะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวจะยาวไป
นอกเรื่อง ทาเลแพนด้าได้ไงเนี่ย
ข้ามข่าวข้ามข่าว ข้ามข่าวข้ามข่าว
ครับครับ ก็มาที่อันต่อไปนะครับ อันต่อไปก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเกมบ้างครับ ก็อันนี้เป็นข่าวการซื้อกิจการครับ ปกติแล้วเราจะได้ยินข่าวพวกทางพวกอเมริกาซื้อกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะแปลกนิดนึง ก็ทาง Kadokawa กรุ๊ปครับ ได้ประกาศว่าเขา ได้เข้าซื้อบริษัท FromSoftware ผู้พัฒนาเกม Dark Souls ครับ แล้วโดยผมไปหาข่าวเพิ่มเติมมาว่า เขาซื้อเนี่ย โดยเป็นมูลค่าทั้งหมด สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐครับ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด พันห้า พันล้านเยนครับ ก็โดยเขาซื้อเสร็จนั้นเขาซื้อเสร็จสิ้นเนี่ยภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ ก็ Kadokawa กรุ๊ปก็เป็นผู้พัฒนาเกมที่เราจะรู้จักกันดีในช่วงช่วงนี้คือเกมคังเคโรหรือเกมเรือรบที่อยู่บนเว็บนะครับ แต่ Kadokawa กรุ๊ปเนี่ยก็จะมีหลายเกมของเขาก็จะมีอย่าง Lollipop Chainsaw ซึ่งไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แต่บ้านเราก็จะรู้จัก Kadokawa ในทางแบบเหมือนกับ เป็นเขาเรียกนะ เอ่อพวกทางบริษัททางญี่ปุ่นมากกว่าไม่ค่อยรู้จักทางด้านเกมเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละครับขอที่ขอสั้นๆเมื่อกี้ยาวเกิน
รู้สึกผิดเลยนะเนี่ย
ขอขอแซวหน่อยนะ เราอัดกันดึกไปใช่ไหมอะเหมือนท็อปจะทานหมดอะ
นิดนึงครับนิดนึง
โอเค มีใครอยากเสริมข่าวท็อปไหม
อ่าฮะ
ไม่ได้เล่นละไม่ได้เล่นเลย
ไม่มีไม่มี
ใช่ คือคือที่ถามก็เสริมเสริมไม่ถูกเหมือนกันไม่ได้เล่น
อืม ไอเกมไอ คังเคโรที่คนเขาเล่นเล่นกันในทวิตเตอร์มีเต็มเลยนะแต่ผมไม่รู้จักซะงั้นอ่ะ
ครับเดี๋ยวผมพูดถึงคันเคโรอีกหนึ่งแล้วกันครับคันเคโรเป็นเกมที่เขาเอ่อเอาเรือรบ ของญี่ปุ่น ที่อยู่ในสงครามโลกครับเอามาทำให้เป็นเป็นตัวละครเป็นมัสคอตเป็นผู้หญิงครับ
อืม
คันไตคอลเลกชันนะครับชื่อเต็ม
แต่พอดีช่วงนี้เขาที่ที่ที่เขาว่าคันเคโรผมก็เลยติดมาด้วย ครับก็สามารถเล่นได้ตอนนี้ปัจจุบันญี่ปุ่นก็ยังบล็อกอยู่นะครับก็ต้องให้ผ่าน
อืม
วี พี เอ็น ของทางญี่ปุ่นเท่านั้น และล่าสุดเนี่ยเขาก็เปิดรับสมัครเป็นแบบ สุ่มนะครับถ้าเราสมัครบางทีอาจจะไม่ได้ก็ต้องสุ่มเอาครับ ครับนั่นแหละครับ
อ่ะข่าวถัดไป
อ่าข่าวถัดไปมาที่ผมครับ เป็นข่าวที่ ต้องแสดงความยินดีกับแฟน Dragonquest นะครับ ทาง Enix ไม่ใช่ Enix มันเป็น Square Enix แล้ว
สแควร์
เป็น Square Enix มากี่ปีก็ยังติดเรียก Square แยกกับ Enix อยู่ดี <laughs> ให้ตายเถอะ ข่าวนี้จากเว็บ Twinfinite นะครับ ก็คือทาง Square Enix ได้ประกาศนะครับว่า จะเริ่มดำเนินการ ขั้นตอนการผลิต Dragonquest ภาคถัดไปครับ ก็คือข่าวนี้ครับ มิส เอ่อ คุณ ยูจิโฮรินะครับ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ใน นิโกนิโก Super Conference สาม นะครับ ที่จังหวัดจิบะนะครับ ก็ เขาก็ ก็ ก็แค่บอกแค่นี้ฮะ ว่าเขาจะเริ่มโปรเจกต์แล้วนะฮะ หลังจากที่ปล่อย Dragonquest ค้างเติ่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะฮะ ก็ ถ้ามีความคืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง อ่ะ มี มีใครจะอวยเอ่ยอะไรไหม Dragonquest
ให้ให้เดาว่าลงเครื่องไหน
Wii U
ให้เดาว่าลงเครื่องไหนอ๋อ
Wii U
เฮ้ยผมคิดเหมือนท็อปเลยว่า
อืม
Wii U
คือ คือตอนเนี้ย รู้สึกว่า Square มันเป็นอะไรที่สิ้นศรัทธามากอะ ถ้าให้เดาอะ มันอาจจะแบบว่าหักหลังคนดู ให้ไปเล่นบน mobile platform ก็ได้นะ
ก็จริงๆก็ มีโอกาสเป็นไปได้แต่ mobile platform ผมคิดว่าเขาอาจจะเอา Dragon Quest สิบมาทำ mobile นะ
อืมในเรื่อง Quest สิบก็ทำทำเป็นแบบว่า เอ็ม เอ็ม โอ ง่ายนะ
อืม
ถ้าเอามาทำเป็น mobile ก็น่าจะ work อยู่
อืมเพราะ Quest สิบมันเป็นออนไลน์อยู่แล้วไง
อืม จะว่าออนไลน์ก็ไม่เชิงจะว่าออฟไลน์ก็ไม่ใช่
อืม กึ่งกึ่งแต่ว่ามีโอกาส เพราะมันคงไม่ลง สาม ดี เอส ซ้ำหรอกมั้ง
เฮ้ยไม่แน่นะ เขาเคยทำมาแล้วนะ
แต่ก็ เออแต่เขาก็เขาก็เคยทำมาแล้ว ด้วยความที่มันเป็นเครื่องพกพาคนพักพกไปเล่นที่ไหนก็ได้ ไม่ไม่ต้องลงคอนโซล
อืม
ก็ ก็เดี๋ยวรอ
มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่ผม
รอดู
อ่าคุณ
อ่ะอ่ะท็อปท็อปว่า
มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมฟันธงได้เลยคือมันไม่น่าจะลงเครื่อง Xbox แน่นอน
อันแน่ๆชัวร์
อืม
มันมันไม่ Wii U ก็ พี เอส สี่ มือถือน่าจะลงยากเพราะว่าภาคหลักถ้าไปลงมือถือเพราะว่าคนด่าตายแน่นอนแน่นอนพูดตรง
แต่เขาแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าไอ้ไอ้ที่ภาคต่อไปที่กำลังทำเนี่ยมันคือภาคหลัก หรือมันคือภาคอะไรกันแน่
อ๋อถ้า ถ้ามันเป็นภาคเสริมก็ลงมาเยอะมือถือขายได้อยู่แล้วขายการ์ดโง่เอส อาร์ เทียบ
เอาเหอะยังไงยังไงคนก็คงผิดหวัง กับ Dragonquest น้อยกว่า ไอ ชื่ออะไรนะ เออที่มันเป็น Tales Series ที่ไปลง mobile platform อะ วันก่อนเห็นคนแชร์
Tales of Phantasia
ไม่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 มันมันเป็นภาคภาคแบบรวมฮิตที่เราเคยอ่านข่าวอะ
Tales of the World เหรอ
แต่พอดีนึกชื่อไม่
จำชื่อไม่ได้เหมือนกันเออ Tales of อะไรทุกอย่าง
เออจำชื่อไม่ได้อะแต่คืออ๋อ Tales of the World มันมันไม่ได้ลง mobile platform นี่
ใช่ใช่ไม่ได้ลองดู
อืมมันมันจะมีเป็นชื่อโปรเจกต์อะ
อืม
แต่จำชื่อไม่ได้เป็น Tales Series ลง mobile platform นะแบบว่า เป็นแบบว่าเอาตัวละครมาใส่ใส่รวมๆกันแล้วแบบว่าตอน ตอนสู้ไม่ได้เป็น action เป็นแบบแตะๆแล้วให้มันสู้ให้เราดูอะ มีแต่คนก่นด่า
ครับ ก็อันเดี๋ยวพูด
นี่มันไม่ใช่ Tales แล้วอ่าอ่าท็อปก่อน
จริงๆพูดถึง Tales of นะแทรกก็เลยนะครับรู้สึกผมจำได้ล่าสุดเขามีประกาศซีรีส์ Tales of World ภาคใหม่นะครับลง พี เอส Vita
อืม
แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันข่าวมันน่าจะนานแล้วจำได้ว่าสองอาทิตย์แล้วแต่ผมไม่ได้เอามาอ่าน ครับข้ามไปข่าวต่อไปดีกว่าพี่
อ่าโอเคข่าวต่อไปมาที่ข่าวอนิเมะมั่งนะครับ จริงๆข่าวนี้ผมลงที่แฟนเพจไปแล้วแหละ พอลงปุ๊บมีไลค์มาเลยด้วย ก็ถือเป็นข่าวใหญ่ที่ประกาศไปเมื่อสองวันก่อนนะครับ ก็คือข่าว Sailormoon คริสตัล ประกาศรายชื่อ นักพากย์ทั้ง ห้าคนแล้วก็คือห้าเซเลอร์ตัวหลักนะครับ โดย นักพากย์ที่พากย์เป็น Sailormoon เนี่ยจะได้คุณ มิตสึอิชิโคโตโนะหรือว่า คนที่พากย์เป็น Sailormoon ตั้งแต่สมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ กลับมาพากย์บทเดิมนะครับ คุณโคโตโนะเนี่ยจริงๆก็คืออดังมาจากบท Sailormoon นี่แหละ แต่ว่า ช่วงหลังเธอจะมาพากย์เป็นบทพวกผู้การมากกว่าอย่างบทมิซาโตะหรือว่าบทมาริวในกันดั้มซีดนะครับ ส่วนเซเลอร์เมอร์คิวรี ผู้ที่จะมาพากย์ก็คือคุณคาเนโมโตะฮิซาโกะคุณคาเนโมโตะฮิซาโกะ บทดังๆก็คือบทหนูหมึกนะครับ
อ่า
อะไรนะอะไรอิกามุซึเมะนะ
อากิกะมิซึเมะนะครับ
อืมอืม
อืมนั่นแหละนั่นแหละ ส่วนเซเลอร์มานะครับจะได้คุณรินาซาโตะ ที่เคยพากย์เป็น สาวดุ้นไม่ใช่สิ เร็วกันน่ะมิซากะ
อ๋อ
มิซากะไม่ดุนใช่ไหม
ไม่ดุนไม่ดุน
ดูครับ
แต่ใส่กางเกงขาสั้นนะ
ครับ
แล้วก็ส่วนเซเลอร์จูปิเตอร์นะครับจะได้คุณโชโคชิมิสึอามิ คุณโคชิมิสึอามิเคยพากย์เป็นคาเรนในโค้ดเกียสนะครับ ส่วนเซเลอร์วีนัสก็จะได้คุณอิโตชิซุกะ คุณอิโตชิซุกะก็เคยพากย์เป็นฮินาคิคุใน พ่อบ้าน พ่อบ้าน
เอาพาลูกหนี้
พ่อบ้านลูกนี้เออ พออ่านดึกๆแล้วชักจะเบลอ <laughs> สำหรับ ตัว Sailormoon คริสตัลจะเริ่มฉายวันที่ห้ากรกฎาคมปีสองพันสิบสี่ก็คือปีนี้นะครับโดยจะฉายทางนิโกนิโกนะครับไม่ฉายทีวี คือแปลกมากเลย
สั่งงั้น
แปลกมากเลยทั้งๆที่เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากอะแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือพอฉายนิโกนิโกเนี่ยมันจะฉาย ทั่วโลกได้นะครับแล้วก็ไม่ฉายรายสัปดาห์ด้วยแต่ฉายเป็นรายปัก คือ
อือหือ
จะฉายทุกวันเสาร์แรกแล้วก็เสาร์ที่สามของเดือนนะครับ
อือหือ
อืม
คือแบบ คือมามาแบบแปลกมากเลยอะแต่ว่าตัวลายเส้นไม่รู้ได้เห็นกันหรือยัง
เห็นแล้ว
ออก ออกสไตล์โชโจ้ค่อนข้างมากเลยเมื่อเทียบกับลายเส้นรุ่นเก่าอะ
ก็ถ้าลายเส้นรุ่นเก่ามันมันเป็นลายเส้นแบบ ตัวการ์ตูนในแอนิเมชัน แบบแรกๆแต่ว่าไม่ได้อิงตามมังงะเลยไงแต่ว่าถ้าลายเส้นอันใหม่อ่ะจะไปตามคล้ายๆมังงะตอนแรก ที่ปล่อยภาพมาช่วงแรกๆเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนมากคือตัวปกปกที่เป็นอุซางิ ยื่นมือขึ้นมา
เป๊ะ อันนั้นนะเป๊ะ
เป๊ะแต่พอล่าสุดที่ปล่อยรูปออกมาช็อกอยู่เหมือนกันคือมันมันมันไม่ค่อยเหมือนอะ
คือมันมันลงรายละเอียดขนาดนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะ
เออไม่คือหมายถึง feeling ของการให้เส้นน่ะมันมันมันไม่ใช่อ่ะ เหมือนตาก็ไม่ค่อยเหมือนอ่ะคือลูกตาก็ไม่ค่อยเหมือนซะทีเดียวอ่ะ
ความหวานมันหายไป
อืม ใช่ใช่ แต่โดยรวมก็คือมันจะเป็น Sailormoon ที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากอ่ะ มันจะไม่ใช่ Sailormoon แบบที่เราเคยดูสมัยตอนเด็กๆอีกแล้ว
อืม
ยิ่งถ้าตามมังงะนี่คือเนื้อเรื่องจะค่อนข้าง dark อ่ะไม่ไม่ตลกโปกฮาสักเท่าไหร่ด้วย
ก็จริงๆเป็นโปรเจกต์ที่ คาดหวังกันค่อนข้างเยอะ และน่าจะเป็น น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ดังที่สุดในช่วง ช่วงซีซั่นนั้นนะช่วงซีซั่นนั้น
ช่วงนี้
ก็คือซีซั่นถัดไปนี่แหละเดือนกรกฎาคมนี่แหละ วันก่อนโดนแซวว่าตอน มาสอนโดนแซวใน Twitter ผมบอกว่า Sailormoon น่าจะดังที่สุดในซีซั่นนั้นโดนแซวกลับมาว่าฟรีสองสิ
ฟรี
โอ้
ฉายซีซั่นเดียวกันนะครับ
สิ ต้องมาดูกันว่าลูกลูกดังโง่บนหัวสองลูกจะสามารถฝ่าฟันซิกแพค หนึ่งกองทัพไปได้หรือไม่
เราอาจจะได้เห็นซิกแพค หน้ากากทักซิโดก็ได้นะ
จะดีเหรือ
เออพูดถึงอันนี้อันนี้ผมก็สงสัยมาในส่วนตัวนะคือบ้านเราจะแปลว่าเอออะไรนะเจ้า
อืม
ผมท่านผมต้องซาลาเปาคู่ใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าญี่ปุ่นเป็นนางโงใช่ไหมจริง
ใช่เป็นดังโง่
เป็นดังเป็นดังโง่
ๆนี่เราเข้าใจผิดกันมากี่ปีแล้ว นางโงกับซาลาเปา
อันเลยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเปลี่ยน หรือเพราะว่าเด็กไทยไม่รู้จักดังโง่ก็ไม่รู้
ตอนนั้นน่ะอาจจะใช่
อืม
มันดูไกลตัว
ตอน
ดูไกลตัวมากจริง
เหมือนวิบูลย์กิจใช้คำว่าลูกชิ้นเลยนะ
อืมใช่
อืม
ใช่
ลูกชิ้นคู่เลยนะ คือ อธิบายนางโง่หน่อยสิว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง มันมันคือ
ดังโง่
มันคือแป้งอ่ะ
ใช่ ดังโง่คือ บัวลอยขนาดใหญ่ที่ กินกับน้ำเสียบไม้กินจิ้มกับน้ำจิ้มนะครับ
อืม
ชัดเจนไหม
อืม มันไม่มันไม่ใช่ลูกชิ้นเนื้อนะครับ
มันเป็นลูกชิ้นแป้ง
อืม
แต่ก็ไม่สามารถเอาไปทอดให้กลายเป็นลูกชิ้นระเบิดได้
อืม อ้าวทำไม Sailormoon ไปจบที่ดังโง่ได้เนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว
อืม
พูดถึงพูดถึงโปรเจกต์ใหญ่แล้ว มีใครดู trailer อันล่าสุดของ Godzilla หรือยัง
โกจิล่ายังไม่ได้ดูเลยเห็นคน แชร์กันให้ตึมเลย
อันไหนวะ
ใครดูแล้วมาเล่าสู่กันฟังหน่อยสิ
อันไหนวะ
มันเข้าวันไหน
อันอันล่าสุดเลย
รู้แต่ว่าเห็นแวบๆว่าเป็น Godzilla ที่เป็น Godzilla โดนแช่อยู่ใน น้ำแข็งปะอยู่ในขั้วโลก
แข่งใช่ อันนั้นแหละ
อ๋อ มันเป็นญาติกันกับ Godzilla ในญี่ปุ่นไหมเนี่ย แต่ได้ข่าวว่าตัวใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะ
ตัวอ้วน
ได้ข่าวว่ามันคือตัวเดียวกันน่ะ
อืม
เฮ้ย เอาตามเนื้อเรื่องนี่คือเป็นตัวเดียวกันกับที่บุกที่ญี่ปุ่น
ใช่
อืม
แล้วตัวอ้วนปักเลยอ่ะ
แต่ตัวใหญ่ขึ้นนะจ๊ะลูก ตัววันตัวคืนเลยอ่ะขนาดแช่น้ำแข็งอยู่
อืม
แต่เรื่องนี้ว่าจะไปดูนะถ้าเข้าฉายแล้วสไปเดอร์มงสไปเดอร์แมนนี่ไม่อยู่ในสายตาเลย
อืม ค่ะจัดช่างคุยแม็ก Godzilla กัน
สสไปเดอร์แมนเนี่ย บอกตรงๆว่าหลังจากอ่าน
ไปค่ะ
Superior Spider-Man แล้ว Amazing Spider-Man หรืออะไรนี่ไม่ไม่ค่อยอยากดูอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่ได้อ่านด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นสไปเดอร์แมนที่เรารู้สึกว่า มันสุดยอดที่สุดตั้งแต่มีสไปเดอร์แมนมา มันเป็นสไปเดอร์
สงสัยต้องไปอ่าน
เออเออลองลองไปหาอ่านดูมันเป็นสไปเดอร์แมนที่ที่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนอ่ะ แต่อ่านแล้วมัน มันคือที่สุดของซูเปอร์แมนอ่ะเฮ้ยมันคือที่สุดของสไปเดอร์แมนพูดผิด
อืม
อ่านแล้วรู้สึกว่าจี๊ดมากเฮ้ยสไปเดอร์แมนมันต้องอย่างนี้เด้ อ่ะมีใครจะเสริมอะไรไหม
โอเค
เสริมเสริมสุดท้ายครับสุดท้ายครับ
เดี๋ยวไปหามาอ่านนะคะ
อืม
สุดท้ายครับ
อ่ะท็อป
ท็อป ว่า
Warner Brothers ประกาศนะครับว่าเขาจะทำ Justice League เป็นหนังเป็นหนังคนแสดงครับ
โอ้โห
ต่อจาก Batman versus Superman ครับ
โอ้โหชน เอามาชนอเวนเจอร์เลยนะเนี่ย
ครับแต่ว่าคนก็ชมแบบไกลๆครับเพราะว่ากำหนดคร่าวๆในการฉายหนังเรื่องนี้คือ สองพันสิบแปด ครับ
ไกล
สี่ปีเลยครับ ซึ่งฮีโร่ที่มาแน่นอนแล้วก็จะมีซูเปอร์แมนนะครับที่มาจาก Man of Steel แล้วก็แบทแมนที่มาจากเบน เอฟเฟกที่จะเล่นใหม่ภาคเนี้ยภาค Batman versus Superman แล้วก็จะมี Wonder Woman Wonder Woman Wonder Woman ก็จะเล่นโดยเกลกาโดครับซึ่งวันวัน
อือฮึ
Wonder Woman จะโผล่ใน Batman versus Superman แล้วแต่ตัวละครที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าจะปิดไว้ก่อนก็คือ
อืม
Aquaman Aquaman เนี่ยยังไม่มีรายละเอียด
อ่ะความแมนอืม
อืม
ว่าใครจะมาเล่นนะครับ แล้วก็ แล้วก็มีสุดท้ายแถมสุดท้ายก็คือมี มีคนไปลือว่า Wonder Woman จะมีหนังของตัวเองแต่ว่าเขาก็มีการออกมาให้ปฏิเสธมีปฏิเสธข่าวแล้วครับว่ายังเป็นแค่ แนวคิดเฉยๆยังไม่ได้ที่ทำจริงหรอก ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับมีหนังฮีโร่ของ ดี ซี นะครับ
เหมือนเห็นแวบๆว่าจะมี Green Lantern กับ Martian Manhunter ด้วย
ก็ถ้ามาถ้า Green Lantern
เป็นไปได้
Green Lantern จะเอาใครกลับมาเล่นหรือจะเอาไอ้นั่นคนที่เคยเล่นหนัง Green Lantern กลับ ก็ต้องดูกันต่อไป
อ๋อแล้วก็ผมกดดูแล้วตัวอย่าง Godzilla อ่าตัวอย่างอันล่าสุดอันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายแหละคือเห็นทุกอย่างชัดหมดแล้ว ทั้งตัว
อืม
Godzilla ทั้งตัวคู่ปรับที่จะโผล่มาในเรื่องที่ชื่อมูโต้
อืม
ออกมาแล้ว เห็นแบบเห็นชัดแล้วว่ามันโผล่มาไม่เหมือนตัวอย่างแรกๆที่เราเห็นแต่แบบตึกพัง เห็นหางอะไรเงี้ยแต่อันนี้เห็นทั้งตัวแล้ว
อืม
สักพักจะมีมอสล่ามาแววแวว
ยังไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรเพิ่มหรือเปล่าจากนอกจากไอ้มูโต้เนี่ย
ไม่มีหรอก
เอ้าเผื่อว่าเป็น โผล่มาตอนสุดท้ายอะไรเงี้ย
ถ้าจะมีมันคงเป็นกิมมิคที่แพงมากเลยนะ
กาเมล่า
อืม
อืม อันนี้นิดนึงครับอันนี้ขอนิดนึงครับผมไปเจอมาล่าสุดครับมา มา ดูแปลงที่สามฉบับคนแสดงของญี่ปุ่นครับ ผมเพิ่งไปเจอมาว่าตกลงแล้วมีคนไทยร่วมแสดงด้วยนะครับ คือคุณธนายงว่องว่องตระกูลครับ
ก็ เดี๋ยวนะรูรูแปงที่สาม
ครับผมฉบับคนแสดงครับ
ใช่ใช่มีมีมีคนไทยสองคนมีคนที่ท็อปพูดถึงกับอีกคนหนึ่งที่เราอ่านข่าวไปคือยาย่าหญิง
ครับ อ๋อถ้าหญิงนะครับผมลืมไปแล้วเนี่ย
เออ ใช่แต่แต่ปัญหาคือนึกไม่ออกมิสบีที่ยาย่าหญิงเนี่ยมันตัวอะไร
อืมมันเป็นตัวร้ายสักตัวหนึ่ง
อืมก็คงงั้นแหละ
โอ้นอกจาก นอกจากคนไทยยังมีเจอรี่เอฟโฟด้วยนะครับ
เออใช่ใช่มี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 ลืมไปเลยเล่นเล่น
ครับ โอ้
เจอรี่เอฟโฟ
เป็น
เรียกได้ว่าดับแก่
เล่นเป็นตัวรอง
ดับแก่กันเลยทีเดียว โอ้มันเป็น
แต่
รู้สึก
หนังโปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันเนี่ยมีดาราไต้หวันดาราเกาหลีด้วยนะครับ
ซัน ซันซันใช่ใช่ไหมที่นางเอกชื่อซันใช่ปะ
ถั่วต้มอืม
ใช่ครับ
ซันใช่คลอดลูกแล้วนะคะ
โอ้โห
เพิ่งคลอดวันนี้นะคะ
โอ้โหส้มนี่
เป็นทายาทของไฮโซชาวจีนค่ะ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวค่ะ
อ๋อมีนิรุตติสัญญาด้วยแล้วยาหญิงโอ้โหเพียบเลยสรุปเยอะมากครับ
ใช่มีดาราไทยเยอะนะเพราะมันถ่ายที่ไทยไง
เอ้ามีรุ่นด้วยเหรอ
มีมีอา
ครับ
ไม่ทันไม่ทันสังเกต
นิรุตด้วย
แต่แต่พูดก็พูดนะ casting ทุกตัวนะรู้สึกว่า work อะยกเว้นลูแปงเอาโอกุริชุนมาเล่นอะ
ใช่ใช่ เออรูแปลงมัน
มันหล่อไป
อืมรูแปลงมันต้องหน้าโฉดกว่านี้นิดนึงนะ
เออหน้ามันต้องโฉดกว่านี้โอกุริชุนหน้ามันไม่ค่อยโฉดอะ ถึงถึงรอยยิ้มในเรื่องมันจะดูโฉดก็ตามนะแต่
มัน
ถามว่าถ้า
มันเหมือนพยายามทำหน้าให้กวนตีนนะพูดตรง
เออเออใช่ใช่
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวจะยาว
โอเค
ๆยาวเกินนะ
คือมันยาวเท่าตอนปกติแล้วล่ะ
เรายังเลิกไม่ได้ครับการเสริมนั่นเสริมนี่
อ่ะโอเค
อ่ะส้มฝากปิดรายการหน่อย
อ๋อ
เอา งง
ขอบคุณนะคะที่อ่างงงงนิดนึงขอบคุณนะคะที่รับฟังมาจนจบรายการ <laughs> ไม่กดจุดไปก่อน ก็เดี๋ยวยังไงก็คอยติดตามชมตอนเต็มของเรากับตอนจุดที่จะออกมาเรื่อยๆหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ ก็วันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ติดตามรายการของพวกเราได้ทางอ่าเว็บไซต์ช่างคุยแม็ก ดอท คอม นะคะหรือว่าทาง Facebook ช่าง คุยแม็ก Facebook ช่างคุยแม็ก แล้วก็มีทั้ง YouTube Google Plus Twitter ทุกอย่างช่างคุยแม็กหมดนะคะ C H A N G K H U I M A G ค่ะ ก็ฝากไว้ในในอ้อมใจด้วยนะคะ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ